มันก็เลยยิ่งทำให้ทุกความผิดพลาดของตัวอังเดโอนาน่าครับกลายเป็นเป้าสนใจให้ลุมวิพากษ์วิจารณ์กันได้อยู่ตลอดเวลาซึ่งแน่นอนครับเมื่อมองจากตัวเลขนี่ไม่ใช่ผลงานที่น่าประทับใจหรือน่าพอใจเลยสำหรับมือหนึ่งคนใหม่ในถิ่นปีศาจแดงที่มาแทนดาบิดเดเกอาด้วย สำหรับฤดูกาลปัจจุบันของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเชื่อว่ามันคงเป็นเรื่องยากครับที่จะจับชื่อใครมาสักคนหนึ่งแล้วบอกว่าคนคนนี้คือคนที่โดนวิพากษ์วิจารณ์โดนตำหนิมากที่สุดของฤดูกาลนี้เนื่องจากองค์ประกอบโดยรวมตั้งแต่ผู้จัดการทีมฝ่ายหลังบ้านจนถึงนักเตะในสนามทุกคนต่างก็มีบาดแผลให้ต้องโดนตำหนิกันทั้งนั้นแต่ถ้าเกิดจะพูดถึงชื่อนักเตะสักคนหนึ่งที่กดดันมากที่สุดเชื่อว่าชื่อนี้น่าจะหนีไม่พ้นอังเดโอนาน่าสำหรับฤดูกาลนี้กับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดครับโดยสำหรับนายด่านทีมชาติแคเมรูนครับพกดีกรีรองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับอินเตอร์มิลานมาเมื่อฤดูกาลที่แล้วพร้อมแบกค่าตัวระดับ สี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์ซึ่งก็ทำให้เขาครับกลายเป็นผู้เล่นตำแหน่งผู้รักษาประตูค่าตัวแพงที่สุดเป็นอันดับสามของโลกด้วยแถมนอกจากดีกรีส่วนตัวแล้วสิ่งที่ทำให้โอนาน่ายิ่งกดดันเข้าไปอีกก็คือการต้องเข้ามาทดแทนตำนานอย่างดาบิดเดเกอาผู้ซึ่งยืนปักหลักเฝ้าสองเสาให้กับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดมาเป็นระยะเวลาร่วมสิบปีตั้งแต่ยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันจนถึงฤดูกาลที่แล้วทำให้มันก็ไม่แปลกครับที่เมื่อเดเกอาจากไปและเป็นโอนาน่าที่เข้ามามันก็จะต้องมีการเปรียบเทียบเกิดขึ้นถ้าเกิดไม่มีการพูดออกมาก็ต้องมีการตั้งคำถามในใจไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งนี่แหละครับสิ่งหนึ่งที่ต้องยอมรับก็คือด้วยปัจจัยเหล่านี้ทำให้เมื่ออังเดโอนาน่าย้ายเข้ามาเป็นผู้รักษาประตูคนใหม่เป็นมือหนึ่งคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดทุกคนก็ต่างคาดหวังว่าเขาจะต้องมาแล้วพร้อมใช้งานได้ทันทีไม่ต่างจากบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับที่เมื่อแกะซองต้มน้ำร้อนรอสามนาทีก็พร้อมทานให้ท้องอิ่มได้เรียบร้อยดังนั้นครับตัวของอังเดโอนาน่าก็เลยกลายเป็นผู้เล่นครับที่เหมือนอยู่ท่ามกลางแสงไฟสปอตไลท์ฉายส่องเขาอยู่ตลอดเวลาในแง่ที่ก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดทำดีเมื่อไหร่ก็ถือว่าเสมอตัวครับแต่ถ้ามีความผิดพลาดขึ้นมาเพียงเล็กน้อยก็จะพร้อมถูกจับไปเป็นประเด็นเล่นขยายความกันแบบเมามันทันทีแน่นอนและท่ามกลางฤดูกาลนี้ครับที่ก็ต้องยอมรับกันตามตรงเลยว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่ตั้งความหวังกันเอาไว้ตั้งแต่เมื่อตอนเริ่มต้นสิ่งหนึ่งครับที่เป็นปัญหาชัดเจนของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนั่นก็คือการที่พวกเขาครับมักจะปล่อยพื้นที่ให้คู่แข่งได้มีโอกาสได้ส่องยิงหลายครั้งมากๆต่อหนึ่งเกมชนิดที่เฉลี่ยออกมาแล้วเนี่ยมันตกเกินสิบครั้งต่อหนึ่งเกมขึ้นไปเลยด้วยซ้ำซึ่งก็ทำให้ไม่ใช่เรื่องแปลกครับที่ยอดรวมในการเสียประตูของปีศาจแดงฤดูกาลนี้มันจะพุ่งทะยานสูงในพรีเมียร์ลีกครับเสีย สามสิบเก้า ประตูจาก ยี่สิบแปด เกมในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็เสียไปมากถึง สิบห้า ประตูจาก หก นัดอันถือเป็นสถิติสูงสุดในด้านการเสียประตูของสโมสรที่มาจากลีกอังกฤษในรายการนี้เลยครับ ส่วนสถิติของอังเดร โอนาน่าจนถึงเวลานี้เขาลงเล่นไปทั้งหมด สามสิบเก้า เกม เสียไปมากถึง หกสิบ ลูก และสามารถเก็บคลีนชีทไปได้ สิบสอง นัด ซึ่งแน่นอนครับเมื่อมองจากตัวเลขนี่ไม่ใช่ผลงานที่น่าประทับใจหรือน่าพอใจเลยสำหรับมือหนึ่งคนใหม่ในถิ่นปีศาจแดงที่มาแทนดาบิดเดเกอาด้วย และนอกจากนี้ครับในเรื่องของภาพลักษณ์การเป็นผู้เล่นที่ดูจะมีความมั่นใจสูงเหลือเกิน และมีการแสดงออกในสนามบางอย่างที่บางคนดูแล้วก็อาจจะไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่มันก็เลยยิ่งทำให้ทุกความผิดพลาดของตัวอังเดโอนาน่าครับกลายเป็นเป้าสนใจให้ลุมวิพากษ์วิจารณ์กันได้อยู่ตลอดเวลา อารมณ์ประมาณว่ามั่นใจมั่นหน้านักก็เลยโดนหมั่นไส้ทำนองนั้น อันนั้นคือส่วนหนึ่งนะครับ แต่เรื่องผลงานก็อย่างที่บอกว่ามันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าโอนาน่าก็ยังไม่ดีขนาดนั้นเมื่อช่วงเริ่มต้นจริงๆแต่แม้เราจะพูดแบบนั้นครับ โดยท่าทางด้วยท่าทีในสนามบางทีอาจจะทำให้ผู้คนครับ หลงลืมที่จะมองรายละเอียดการเล่นของเขาไปเลยว่าการเข้ามาของโอนาน่านั้นก็มีปัจจัยเชิงบวกในการพัฒนาเกมการเล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ยกระดับขึ้นไปอีกขั้นในแง่ใดบ้าง อย่างที่เราทราบกันดีนะครับ โอนาน่าเป็นผู้รักษาประตูในรูปแบบของ sweeper keeper ที่มีจุดเด่นเสริมก็คือการเล่นบอลด้วยเท้าที่แน่นอนครับ โดยนิยามของผู้รักษาประตูในแบบโอนาน่านอกจาก sweeper keeper แล้วก็ยังแตกยอดไปเป็นคำว่า ball playing goalkeeper ได้อีกด้วย เพราะหลักของการเล่นก็คือจะนิยมการมีส่วนร่วมเล่นกับลูกบอลจากแนวหลังได้ตลอดเวลาแต่การที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดครับถูกตึงอยู่กับภาพจำของการมีผู้รักษาประตูในแบบที่เก่งกาจการเซฟลูกยิงอย่างเดเกอามาตลอดเป็นหลายสิบปี มันก็เลยทำให้เกิดการเปรียบเทียบขึ้นมาระหว่างคนเก่ากับคนใหม่ คือมันก็ต้องยอมรับนะครับว่าในช่วงต้นซีซั่นนั้นหลายประตูที่เสียไปก็อย่างที่บอกมันคือความผิดพลาดที่ชัดเจนมากๆจากตัวอังเดโอนาน่าและตัวเขาก็ไม่สามารถที่จะหนีความรับผิดชอบนี้ไปได้เลยเรียกว่ามันเป็นความผิดพลาดแบบส่วนบุคคลที่ยังไงก็ต้องถูกวิจารณ์แน่นอนครับแต่ในขณะเดียวกันครับแง่ดีจากแนวทางการเล่นแบบอังเดโอนาน่าก็ใช่ว่ามันจะไม่มีเลยอย่างที่เคยถูกทำให้เข้าใจหลายคนมองว่าผู้รักษาประตูก็ต้องมีหน้าที่หลักนั่นคือการเซฟประตูให้ได้สิซึ่งนั่นคือข้อเท็จจริงครับเป็นเรื่องจริงแต่กับฟุตบอลสมัยใหม่ด้วย detail ที่มันมากขึ้นมันก็ชัดเจนครับว่าผู้รักษาประตูกลายเป็นตำแหน่งที่ไม่ได้แยกเป็นเอกเทศจากเกมการเล่นในสนามอีกต่อไปแล้วสิ่งที่โอนาน่าครับนำมาสู่ทีมปีศาจแดงในแบบที่แฟนบอลแมนยูไนเต็ดเองยังไงก็ต้องรู้สึกจะมากจะน้อยก็ต่างกันไปนั่นแหละครับมันก็คือความรู้สึกสบายใจเวลาที่ลูกบอลถูกถ่ายคืนหลังไปหาในยามที่ขึ้นหน้าไปไม่ได้จากที่เมื่อก่อนครับแฟนบอลปีศาจแดงต้องลุ้นหัวใจเต้นกันทุกครั้งที่ลูกบอลถูกส่งมาคืนผู้รักษาประตูแต่มาในวันนี้ครับความรู้สึกมันเปลี่ยนไปเช่นเดียวกับในมุมมองของคู่แข่งขันที่เวลาปีศาจแดงต้องเจอในฤดูกาลนี้ก็ถือว่าพวกเขาก็ต้องมีวิธีการเล่นในแดนบนเวลาที่ปีศาจแดงได้ครองบอลต่างไปจากที่พวกเขาเคยทำใส่ยูไนเต็ดนั่นคือคู่แข่งก็จะไม่ได้ลุมบีบลุมถึงใส่ผู้รักษาประตูปีศาจแดงเหมือนอย่างแต่ก่อนอีกแล้วนั่นเพราะพวกเขารู้ดีครับว่าการวิ่งบีบเข้าไปก็ไม่สามารถจะไปกดดันอะไรใส่อังเดโอนาน่าและทำให้ตัวเขาต้องแสดงความผิดพลาดออกมาเวลาที่ใช้เท้าเล่นกับบอลนั่นเองโดยสิ่งที่เกิดขึ้นกับทรงบอลของปีศาจแดงในปัจจุบันมันก็โอเคครับว่ายังไม่ได้สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้น แต่อย่างน้อยครับ อังเดโอนาน่ากับแนวทางการเล่นที่เขาแสดงออกมา มันก็เหมือนการวางหมุดหมายตัวแรกที่ถูกต้องลงไป เพื่อที่จะได้ต่อยอดไปสู่การพัฒนารูปแบบการเล่นองค์รวมของทีมให้มีความทันสมัยมากขึ้นกว่าที่ผ่านมา และนอกจากนี้ครับประโยชน์ของอังเดโอนาน่าที่ทำให้ทีมมีมิติการเล่นเพิ่มขึ้นชัดเจนอีกอย่าง ก็คือเรื่องของการออกบอลยาวจากหลังขึ้นหน้า หรือจากตัวผู้รักษาประตูเองนี่แหละครับ สู่แดนบนในจังหวะโต้กลับ ซึ่งก็ช่วยให้ทีมมีความแม่นยำและเฉียบคมมากขึ้นนะครับเนื่องจากตัวของโอนาน่าเป็นผู้รักษาประตูที่ค่อนข้างจะปล่อยบอลยาวได้อย่างแม่นยำ และหลายต่อหลายครั้งก็ปล่อยไปในพื้นที่ที่เพื่อนร่วมทีมได้เปรียบคู่แข่งซะด้วยสำหรับตัวอังเดโอนาน่าเองก็ถือว่าสอบผ่านในเบื้องต้นเหมือนกันนะครับ แม้ซีซั่นนี้จะเสียประตูไปเยอะมากๆ อีกทั้งยังต้องเจอกับแรงกดดันโถมทับเข้าใส่ ชนิดที่กลายเป็นบททดสอบหัวจิตหัวใจของเขาไปพร้อมกันในตัว แต่เขาเองครับก็พิสูจน์ให้เราเห็นว่าแกร่งพอในการจะผ่านเรื่องราวหลายอย่างนั้นมาได้ และที่ต้องยกเครดิตให้ไม่แพ้กันก็คือตัวเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นแหละครับ กับความเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวของลูกทีมรายนี้แบบไม่มีหวั่นไหวและสั่นคลอนเพราะถ้าเกิดยังจำกันได้ครับ ช่วงต้นซีซั่นที่ฟอร์มโอนาน่าถูกวิพากษ์วิจารณ์หนักหน่วงมากๆ มันก็มีกระแสกดดันตามมาเยอะครับ ให้เอริกเทนฮากควรต้องเปลี่ยนคนทำหน้าที่เฝ้าเสา โดยเฉพาะเสียงเรียกร้องอยากเห็นฝีไม้ลายมือในด่านมือสองที่ดึงเข้ามาใหม่เหมือนกันอย่างอัลไตบายินดี แต่ในช่วงเวลาดังกล่าวครับ เอริกเทนฮากยังยืนหยัดในความมั่นใจของตนเอง ด้วยการส่งโอนาน่าลงเล่นต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอมีความผิดพลาดเกิดขึ้นบ้างก็ยังคงเลือกใช้บริการอังเดโอนาน่าต่อไป บนเหตุผลที่เอริกเทนฮากก็เคยพูดเอาไว้ว่า ตัวเขารู้จักโอนาน่าดีที่สุด และรู้ว่าในด่านคนนี้มีศักยภาพเชิงลึกที่สูงมากขนาดไหน รวมถึงรู้จักนิสัยใจคอเป็นอย่างดีจากที่เคยร่วมงานกันมาก่อนที่อาแจกอัมสเตอร์ดัม ในมุมคิดของเทนฮากเขาเชื่อครับว่าเคสของโอนาน่านั้น การ drop ให้นักเตะไปนั่งสำรองเมื่อทำผิดพลาดไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหาที่ถูกต้องหากแต่ในทางกลับกันถ้าเกิดเขาไปทำแบบนั้น มันก็อาจจะกลายเป็นผลเสียต่อตัวโอนาน่าในด้านของความมั่นใจ และอะไรหลาย ๆ อย่างมากขึ้นไปด้วยซ้ำ ซึ่งกรณีที่โค้ชแสดงออกถึงความมั่นใจในตัวผู้เล่นแบบนี้ หลายครั้งก็ถูกมองว่าดื้อดึงครับ ในอดีตเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันก็ขึ้นชื่อมาก ๆ นะครับ ในเรื่องของความดึงดันที่จะใช้งานผู้เล่น ซึ่งเขาเป็นคนเลือกเฟ้นมาเองกับมือ ตัวอย่างก็อย่างเช่นเคสฮวนเซบาสเตียนเวลอนนั่นแหละครับ ที่เฟอร์กี้เป็นคนนำเข้ามาเพื่อหวังยกระดับปีศาจแดงในช่วงหลังปี สองพัน เป็นต้นมา ให้กลายเป็นทีมที่มีกลิ่นอายของภาคพื้นทวีปกันมากขึ้น แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นในตอนนั้นฮวนเซบาสเตียนเวลอนครับ มักจะทำผลงานได้ดีแค่เวทีแชมเปี้ยนส์ลีกเท่านั้น แต่ดูไม่ค่อยจะเป็นชิ้นเป็นอันสักเท่าไหร่เมื่อต้องกลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยสิ่งที่เราพยายามจะสื่อจากตรงนี้มันก็คือบางครั้งความดื้อดึงความดึงดันของผู้จัดการทีม ก็ใช่ว่าจะได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้องเสมอไปนะครับ แต่สำหรับเคสของอังเดโอนาน่ากับเอริกเทนฮากนั้น เมื่อถึงเวลานี้มันก็ปฏิเสธได้ยากจริงๆครับว่า ผลลัพธ์ของความดื้อดึงที่เอริกเทนฮากมอบให้นั้นมันถูกเปลี่ยนเป็นการตอบแทนที่ถูกต้องโดยผลงานในสนามของโอนาน่าที่นับวันก็ยิ่งดีขึ้นดีขึ้นและก็ดีขึ้นเรื่อยๆและสำหรับตัวของอังเดโอนาน่าเองครับล่าสุดเจ้าตัวก็เพิ่งจะมีเปิดใจเอาไว้ถึงหลากหลายเรื่องราวที่เกิดขึ้นรวมถึงเปิดเผยบางเคล็ดลับครับที่ทำให้ตัวเขาผ่านช่วงเวลาที่มีแต่ความกดดันถาโถมเอาไว้เมื่อไม่นานมานี้เองโดยตัวโอนาน่าครับเขายอมรับเลยว่านี่คือฤดูกาลที่หนักหน่วงและสาหัสมากสำหรับตัวเขาและในช่วงเริ่มต้นก็เป็นอะไรที่ยากลำบากมากในแง่ของส่วนตัวที่เขาต้องเผชิญแต่เขาก็พูดด้วยความมั่นใจเอาไว้ครับว่าผมเจอจุดเปลี่ยนสำคัญจุดเปลี่ยนที่ไม่ได้อยู่ในสนามแต่เป็นจุดเปลี่ยนเรื่องของสภาพจิตใจโดยในการสัมภาษณ์กับสื่ออย่างเทเลกราฟช่วงต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมาโอนาน่าได้กล่าวเอาไว้แบบนี้ครับผมย้ายจากอาแจกไปสู่อินเตอร์มิลานเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ที่นั่นการปรับตัวไม่ได้ยากนักผมใช้เวลาอยู่ เจ็ดถึงแปด เดือนเป็นช่วงเวลาที่ผมต้องเรียนรู้ลงสนามและคาดหวังว่าเราจะยกระดับไปสู่การลุ้นความสำเร็จหลักๆแล้วผมรู้ตัวดีว่าแนวทางผู้รักษาประตูของผมเป็นแบบไหนในช่วงเวลาสัก หกถึงเจ็ด เดือนมันไม่ใช่แค่ต้องเล่นให้ดีแต่มันเกี่ยวกับเรื่องความรู้สึกที่ต้องดีตามด้วยแน่นอนมันเคยเป็นเรื่องยากมากสำหรับผมแต่ในตอนนี้ผมรู้สึกดีขึ้นแล้วสิ่งต่างๆมันใหม่หมดจนยากจะทำใจรับได้ง่ายๆว่านี่คือบ้านจริงๆตอนนี้ผมรู้สึกดีขึ้นกว่าเดิมอันนี้ไม่ได้พูดในแง่ของฟอร์มการเล่นผมไม่อยากพูดเรื่องนั้นด้วยเพราะผมรู้ตัวเองดีว่าผมเป็นแบบไหนแต่สิ่งสำคัญกว่าอะไรคือการปรับตัวให้ได้นำไปสู่การมีความสุขซึ่งจากนั้นก็จะกลายเป็นขั้นตอนที่ทำให้ผมโดดเด่นขึ้นมาผมต้องขอบคุณเพื่อนร่วมทีมและทุกคนที่เกี่ยวข้องที่เคียงข้างกันเสมอและมักจะคอยเตือนสติว่าผมมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะเหตุผลอะไรบางคนบอกผมว่าอังเดฟังนะบางคนใช้เวลาปรับตัว หนึ่งถึงสอง ปีบางคนอาจจะสักครึ่งปีแต่นายมีคุณภาพคุณภาพของนายคือสิ่งที่แท้จริงแค่เพียงต้องใช้เวลาก็เท่านั้นจากนี้ทุกอย่างมันผ่านไปแล้วและเราต้องเดินหน้าต่อด้วยกันช่วงเวลาดีๆกำลังจะมาถึงแค่เราต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องในฐานะผู้เล่นของยูไนเต็ดมันเกี่ยวกับเรื่องชัยชนะเท่านั้นเราต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้นแน่นอนว่าผมเองก็ต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นเรารู้เรามีศักยภาพแค่ไหนเพื่อนๆเชื่อมั่นในตัวผมผมก็เชื่อมั่นในตัวเพื่อนร่วมทีมสุดท้ายเราเชื่อมั่นร่วมกันว่าทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นสำหรับตัวอังเดโอนาน่าในเวลานี้ครับเขาอยู่ในลำดับสองร่วมของผู้รักษาประตูที่เก็บคลีนชีตมากสุดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลปัจจุบันนี้โดยโอนาน่าครับเก็บไปทั้งหมด แปด คลีนชีตเท่ากับเอเดซอน จอร์แดนพิกฟอร์ดและแบรนด์เลโนเป็นรองดาบิดลายาที่รั้งอันดับหนึ่งที่จำนวน เก้า คลีนชีตห่างกันเพียงแค่หนึ่งคลีนชีตเท่านั้นครับซึ่งนี่ก็หมายความว่าเห็นอังเดโอนาน่าถูกวิพากษ์วิจารณ์มากขนาดนี้แต่เขาก็ได้ลุ้นถุงมือทองคำพรีเมียร์ลีกตั้งแต่ซีซั่นแรกที่ย้ายเข้ามาเล่นในลีกอังกฤษเลยซึ่งก็ต้องยอมรับครับว่ายิ่งเวลาผ่านไปไม่ใช่แค่อังเดโอนาน่าเท่านั้นที่มีความมั่นใจเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็รู้สึกมั่นใจทุกครั้ง ที่มีอังเดโอนาน่ายืนประจำการอยู่ในสนาม และเป็นที่ไว้ใจเวลาที่เพื่อนจะส่งบอลคืนหลัง ให้เขาเป็นตัวตั้งบอลหรือเป็นตัวแก้เพลสหรือออกบอลยาวเพื่อสร้างเกมลุก เรื่องราวของอังเดโอนาน่าครับถือว่าเข้ากับสำนวนหนทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์คนไม่น้อยนะครับ หลายครั้งเรามักจะตัดสินอะไรเร็วเกินไปก่อน เพียงเพราะคาดหวังว่าต้องได้เห็นในสิ่งที่อยากจะเห็นเร็วๆ จนบางทีก็อาจจะหลงลืมกันไปครับว่าทุกอย่างมันมีขั้นมันมีตอนมันมีกระบวนการที่อาจจะต้องใช้ความอดทนต้องใช้เวลาในการปรับจูน แต่ในแง่หนึ่งครับการที่อังเดโอนาน่าถูกด่วนตัดสินเร็วไปก่อน ก็ถือว่าเป็นข้อดีต่อตัวเขาไม่น้อยเหมือนกันครับ เพราะมันก็จะได้ทำให้ตัวเขาเองได้ตระหนักรู้ว่านี่คือภาระรับผิดชอบของการเป็นผู้เล่นสโมสรใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ซึ่งนี่คือสโมสรที่ไม่ใช่แค่เล่นเก่งอย่างเดียว แล้วจะถือว่าสอบผ่าน แต่ต้องมีหัวใจที่เข้มแข็งพร้อมรับแรงกระแทกในวันที่สิ่งต่างๆไม่ได้เป็นอย่างใจหวังด้วย สโมสรที่ไม่ใช่แค่ว่าทำดีแล้วจะถือว่าเพียงพอ แต่ต้องทำให้ดีขึ้นและดีขึ้นในทุกๆวันที่ผ่านไป เชื่อว่าถึงตอนนี้ครับแฟนผีน่าจะเอาใจช่วยอังเดโอนาน่ากับตำแหน่งถุงมือทองคำพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้กันไม่น้อยเลยล่ะครับ และนี่คือเรื่องราวของอังเดโอนาน่าตัวแทนทรหดของดาบิดเดเคอากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ต้องบอกว่าถึงตอนนี้โอนาน่าดูยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจขึ้นจริงครับ แต่เรื่องผลงานในสนามเรื่องการเซฟประตู ตัวเขาก็ยังคงต้องพิสูจน์ต่อไป แม้เราจะบอกว่าแฟนบอลปีศาจแดงเริ่มจะอุ่นใจแล้ว แต่นั่นเป็นเพียงแค่การอุ่นใจในเรื่องจุดแข็งของโอนาน่าคือการรับบอลเล่นด้วยเท้า หรือการออกบอลยาวจากหลังไปหน้าเท่านั้นเอง ส่วนเรื่องการยืนตำแหน่งการพุ่งเซฟหรือปฏิกิริยาตัวโอนาน่าครับยังคงต้องพิสูจน์ต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าเขาจะเลิกเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นแหละครับ และนี่คือเรื่องราวของอังเดโอนาน่าหากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับพวกเราแฟนบอลด้วยนะครับ มี สาม ช่องทางยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ทั้ง Facebook YouTube และ TikTok และสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ